สื่อความรู้สึกกับนางเอกผมผมคิดว่ามันมันยากมากไม่รู้ว่าจะวาดอะไรเลยนะครับเลยนึกถึง สิงโตครับ เขาเขาซึ้งมาเขาโยเขาโยนซึ้งมา
ไม่ต้องซื้อตาม
ใช่ สิงโตคือเป็นเป็นเจ้าป่า เป็นเป็นเป็นสัตว์ที่เป็นเจ้าป่าครับเป็นตัวที่เก่ง ที่อยู่ในป่าที่สัตว์ทุกๆชนิดก็จะเคารพสิงโต เท่าที่ผมเชื่อมานะสิงโตคือเจ้าป่า ผมเลยมองว่า มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากที่เขาเองก็เหมือนหัวหน้าวง นึกออกไหมครับ คำว่าเจ้าป่าก็คือคุมทุกอย่าง และเจ้าป่ากว่าจะเป็นเจ้าป่าได้ผมคิดว่าสิงโตตัวนี้ กว่าจะเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ เขาต้องมีบาดแผลต้องมี เรื่องราวที่ผ่านมาจนกว่าจะเป็นเจ้าป่าได้ แล้วสิงโตเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ ขู่อยู่ตลอดเวลาไม่ได้คำรามอยู่ตลอดเวลา เป็นสัตว์ที่นิ่งแต่ถึงเวลาที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเจ็บช้ำมันดุดันมันต้องการหาเหยื่อมันจะออกหาเหยื่อโดยที่ไม่คำรามก่อนเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงกับนางเอกยังไงผมอยากบอกนางเอกว่า เจ้าป่าสิงโตตัวนี้ไม่แตกต่างกับคำว่าแพรวพราวครับ ที่เป็นหัวหน้าวงคุมทุกๆคนโดยที่ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นี่ไม่ได้ดังมากนะครับเข้ามากับนางเอกเท่าที่ทุกคนรู้เขาเองย่อมนิ่งไม่ว่ารอยแผลที่มีอยู่มันจะบอบช้ำแค่ไหนพยายามนิ่งที่สุดแต่ถ้ามันเจ็บช้ำสุดๆผมว่าสิงโตตัวนี้คงไม่คำรามผมว่าคง กินแน่นอนแต่วันหนึ่งถ้าผมเป็นคนธรรมดาแล้วผมเดินเข้าไป ผมไม่เจอสิงโตตัวนี้ถ้าเปรียบเป็นนางเอกผมยอมให้สิงโตตัวนี้กินผมครับ มันจะดีอยู่แล้วไม่ชอบกินตัวเอง นี่นะ